กับภูมิภาคอันมากด้วยพื้นที่และประชากร อุดมด้วยพืชผลทางการเกษตร พร้อมมีศักยภาพในการเป็นแหล่งอุตสาหกรรม มีความสำคัญในฐานะที่เป็นเกตเวย์ของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เลิศล้ำวัฒนธรรมแห่งวิถีพื้นบ้าน งามตระการแหล่งท่องเที่ยวอีสานบ้านเรา ด้วยศักยภาพที่หลากหลายของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การพัฒนาโลจิสติกส์จึงมีความสำคัญในการผลักดันภูมิภาคแห่งนี้ให้ฉายแสงสู่อนาคตที่สดใส อันนำมาซึ่งการพัฒนารถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระ-ขอนแก่นที่จะสนับสนุนทุกองค์ประกอบ พร้อมเปิดประตูการค้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านต่อไป กระทรวงคมนาคมโดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทย จึงได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม ควบคู่กับการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง จนนำมาสู่แนวทางการดำเนินงานและออกแบบระบบรถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระ-ขอนแก่นดังนี้ สนข.กำหนดให้ใช้พื้นที่เขตทางรถไฟเดิม และพิจารณาเลือกแนวเส้นทางที่มีการเวนคืนที่ดินเพิ่มเติมน้อยที่สุดโดยมีจุดเริ่มต้นโครงการต่อจากสถานีชุมทางถนนจิระ ผ่าน2จังหวัด 10 อำเภอ 19 สถานี 7 จุดจอด รวมระยะทาง 187 กิโลเมตร สำหรับสถานีรถไฟในเส้นทางสายนี้ได้มีการออกแบบใหม่โดยคงเอกลักษณ์ที่สื่อความเป็นอีสานผสานความทันสมัยเพื่อให้ได้มาซึ่งรูปแบบสถานีที่มีความสวยงามโดดเด่น พร้อมกันนั้นยังจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนชราผู้พิการและเด็กไว้อย่างครบครัน และเพื่อรองรับปริมาณผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตสนข.ได้ออกแบบสถานีแบ่งเป็น5ขนาดคือ สถานีขนาดใหญ่พิเศษที่สถานีขอนแก่นซึ่งเป็นสถานียกระดับรองรับปริมาณผู้โดยสารในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนได้มากกว่า 400 คน สถานีขนาดใหญ่จำนวน 2 สถานีได้แก่สถานีชุมทางบัวใหญ่ และสถานีเมืองคงรองรับปริมาณผู้โดยสารในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนได้สูงสุด 400 คน สถานีขนาดกลางจำนวน 3 สถานีได้แก่สถานีโนนสูง สถานีเมืองพลและสถานีบ้านไผ่ รองรับปริมาณผู้โดยสารในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนได้สูงสุด 300 คน สถานีขนาดเล็กจำนวน 13 สถานี รองรับปริมาณผู้โดยสารในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนได้สูงสุด 200 คน สำหรับด้านความปลอดภัยในรถไฟทางคู่สายนี้ สนข.ได้ออกแบบให้มีรั้วกั้นตลอดแนวเส้นทางเพื่อให้รถไฟสามารถใช้ความเร็วได้อย่างต่อเนื่องรวมทั้งได้ออกแบบให้มีการแก้ไขปัญหาจุดตัดทางรถไฟในเส้นทางอีก 83 จุด โดยพิจารณาตามความเหมาะสมกับรูปแบบการเดินทางเดิมในท้องถิ่น คือ 1. การทำถนนยกระดับข้ามทางรถไฟ ในจุดที่มีการจราจรค่อนข้างสูง 2. การทำถนนยกระดับกลับรถรูปตัวอยู่ในกรณีที่มีจุดตัดหลายแห่งอยู่ใกล้ๆกัน 3. การทำท่อเหลี่ยมขนาด1ช่องหรือ2ช่อง ลอดใต้ทางรถไฟ โดยพิจารณาจากปริมาณการสัญจรที่มีอยู่เดิมในพื้นที่ และสำหรับในเขตเทศบาลเมืองขอนแก่นซึ่งมีจุดตัดทางรถไฟถึง 5 จุดในระยะกระชั้นชิด สนข.ได้แก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยออกแบบให้เป็นทางรถไฟยกระดับตั้งแต่ช่วงก่อนข้ามถนนเหล่านาดีผ่านสถานีขอนแก่นและกลับลงสู่ระดับดินเมื่อข้ามถนนหลังศูนย์ราชการรวมระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตร เพื่อส่งเสริมให้รถไฟทางคู่เป็นโครงข่ายหลักในการขนส่งสินค้าที่ประหยัด กำหนดเวลาได้และสนับสนุนการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบสนข.จึงกำหนดจุดขนถ่ายตู้สินค้าไว้ในทางรถไฟสายนี้ 3 จุดซึ่งมีระยะห่างที่เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของทั้งผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่อันได้แก่ จุดที่ 1 สถานีบ้านกระโดนจังหวัดนครราชสีมา จุดที่ 2 สถานีชุมทางบัวใหญ่ และจุดที่ 3 สถานีท่าพระจังหวัดขอนแก่น เหนือสิ่งอื่นใด สนข.ใส่ใจและตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดจากการพัฒนาโครงการจึงให้ความสำคัญกับการศึกษาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมอย่างถี่ถ้วนพร้อมจัดกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อรับฟังความต้องการข้อกังวลใจและรวบรวมข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์สู่การปรับปรุงโครงการและกำหนดเป็นมาตรการป้องกันและลดผลกระทบอย่างรอบด้าน ด้านการแบ่งแยกชุมชนจัดให้มีทางเชื่อมหรือทางลอดในระยะที่เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ด้านการระบายน้ำซึ่งทุกฝ่ายให้ความสนใจเป็นอย่างมากสนข.ได้ออกแบบระบบระบายน้ำให้เพียงพอพร้อมขยายช่องสำหรับระบายน้ำเพื่อเพิ่มศักยภาพของการระบายน้ำในพื้นที่ให้สามารถรองรับปริมาณน้ำสูงสุดที่เคยท่วมถึง ส่วนบริเวณทางรถไฟที่เคยมีน้ำท่วมขัง จะทำการยกระดับสันรางเพื่อช่วยให้การเดินทางโดยรถไฟไม่ถูกตัดขาดเช่นในอดีต ด้านการคมนาคมขนส่งกำหนดให้มีป้ายเตือนแผงกั้นกรวยและไฟกระพริบในบริเวณพื้นที่ก่อสร้าง และจัดให้มีทางเบี่ยงเพื่อความสะดวกในการเดินทางด้านเสียงและความสั่นสะเทือนสำหรับในระยะการก่อสร้างสนข.กำหนดให้มีการเจาะการตอกเสาเข็มการขุดผิวดินเฉพาะในเวลากลางวัน พร้อมตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนขณะเดียวกันยังได้กำหนดให้ติดตั้งกำแพงกั้นเสียงในบริเวณวัดโรงเรียนโรงพยาบาลและชุมชนหนาแน่น ที่ได้คำนวณแล้วพบว่ามีระดับเสียงเกินเกณฑ์มาตรฐานเพื่อลดผลกระทบในช่วงที่รถไฟทางคู่สายนี้เปิดให้บริการ ด้านการโยกย้ายและเวนคืน จะกำหนดให้มีพื้นที่เวนคืนน้อยที่สุดและระบุพื้นที่อย่างชัดเจนพร้อมประชาสัมพันธ์แนวทางในการให้ความช่วยเหลือและดำเนินการจ่ายค่าชดเชยอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม เมื่อรถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่นก่อสร้างแล้วเสร็จจะช่วยให้การเดินทางมีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้น รองรับปริมาณผู้โดยสารได้มากขึ้น พร้อมรองรับปริมาณการขนส่งสินค้าที่เพิ่มขึ้น ด้วยต้นทุนค่าขนส่งที่ต่ำกว่ารถบรรทุกประหยัดเชื้อเพลิงและช่วยลดการนำเข้าพลังงานของประเทศ สำหรับความคุ้มค่าในการลงทุนแม้โครงการรถไฟทางคู่สายนี้จะมีค่าใช้จ่ายในการลงทุนรวมกว่า 25,000 ล้านบาทแต่คาดว่าเมื่อเปิดให้บริการแล้วจะเกิดผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจ คิดเป็นร้อยละ 19.94 โดยส่งผลให้เกิดการขยายตัวของแหล่งค้าขายและแหล่งอุตสาหกรรมในพื้นที่ เพิ่มอัตราการจ้างงานพร้อมสนับสนุนการเดินทางเพื่อท่องเที่ยวในภาคอีสาน ซึ่งคิดเป็นเม็ดเงินถึง 40,000 ล้านบาทภายในระยะเวลา 30 ปี นี่คือจุดเริ่มต้นที่เรา จะร่วมกันขับเคลื่อน และผลักดันโครงการรถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระ-ขอนแก่นสู่ความสำเร็จ เพื่อเป็นฟันเฟืองสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพทางด้านโลจิสติกส์เพื่อประโยชน์สูงสุดอันจะเกิดแก่ประชาชน และเพื่อส่งเสริมระบบเศรษฐกิจของไทยให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นต่อไป